นุ่มพี่น้อง กับแจ่วขมๆ แจ่วดีงัวขมๆ ใส่ดีงัวแบบไม่ยั้งเลย <laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู่ขู่สู่คนมาพ้อกับสไตล์คือเก่าจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้สไตล์พาพี่พาน้องเฮามากินซอยจุ๊เนื้อสดพี่น้องจ๋า เนื้อสดๆ เป็นเนื้อส่วนสันใน นุ่มพี่น้อง กับแจ่วขมๆ แจ่วดีงัวขมๆ ใส่ดีงัวแบบไม่ยั้งเลย <laughs> เครื่องในลวกจิ้มพี่น้อง มีทั้งกระดูกอ่อน เอ็นแก้วสะใบายนาง ตับไตไส้พุงมีเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> แนวเครื่องในงัวเนาะ <laughs> ข้าวเหนียว สะออนบ่ ฮ้อนๆ ควันทวนๆ พุ้นล่ะ <laughs> ผักมื้อนี้ก็มาแบบสุดยอดพี่น้องจ้ะ แจ่วขม พริกแกง อ๋อ ว่าไงคะ กางเกงก็ไม่ใส่ หอม ว่ามันอีหล่านอนแล้วแม่ ส่งนมให้ ว่ามันนอนแล้ว สวัสดีจ้า จ้า
จ้า
จ้า Tomato. โทษจ้ะพี่น้องจ๋า ไปใส่กางเกงให้เพิ่น <laughs> ก็ไปแต่งผลไม้ให้เพิ่น กินมะเขือเทศกับสตรอเบอรี่ มี กินข้าวแล้ว กินข้าวจนกินนมสินอน กินดีๆ หรอก หวาน แซ่บ สุดยอดเลยจ้ะ คันแทน่า เอาไหม No thank you จ้ะ พูด คิมิพูดว่า no thank you ถ้าไม่เอาอะค่ะ ไม่เอาค่ะก็ได้ ไม่เอาค่ะมามี พี่น้อง ผักสลัด โหระพา สด ต้นหอม ชิมไหม มันไม่เอาให้ชิม แต่มันเผ็ดนะลูก บอกว่ามันเผ็ด สไปซี่ สไปซี่ ขึ้นเดี๋ยว อร่อยไหมมะเขือเทศอ่ะ เค็ม
ว้าว
อะไรอ่ะไม่อร่อยเหรอ สไปซี่อ่ะ <laughs> มันไม่ได้เผ็ดนะลูก เผ็ดพะนะ โอ้อันนี้น่ะเผ็ด ใช่ อันนี้เผ็ด แต่มะเขือเทศน่ะไม่เผ็ด แซ่บปะลูก กินมะเขือเทศใช่ไหม เพิ่นมักมะเขือเทศ อะไรคะ มามี่กับจิมมี่นั่นแหละ เนาะ เอามา Cucumber. Cucumber. เอา กิน กินบ้าง
ว้าว
อร่อย ไม่อร่อยเหรอ อร่อยผัก กินเยอะเหรอ เอา เค็ม นัว อย่ามา ทำนิสัยไม่ดีแถวนี้นะลูก มันไม่กินข้าวอยู่ ไปดูทีวีไป ไปดูการ์ตูนไป แล้ว อะไรคะ อะไร ไอศครีมเหรอ หวาน
Baby.
หอมเขียว มันหืนอะ Baby. Not baby ใช่ไหมลูก ไม่ใช่เด็กใช่ไหม No baby. เอาหวีผมให้มามี บ่ยอมนอนดอกพี่น้อง อย่าทำแรงนะ มันเจ็บนะคะ นุ่มนะพี่น้อง เป็นสันในมัน อร่อย ไม่เล่นฮะลูก ไม่เอา ห้าม ไม่ใช่สเปรย์ของเล่น บ่ยากปานใดดอกพี่น้อง ที่นี่ แต่ว่าเราบ่ค่อยมักนอน แล้วยามมื้อแลงหยอ ถ้าเราบ่นอนเว็นเนี่ยมื้อแลงหยอ บ่หรอ ไขสันหลัง ไขสันหลังงัว แห้งๆ เนาะ แห้งโพดเนาะ คั่วแห้งโพด โอ้ย เบิดจุมา เฮ็ดซอยน้อยโพด อิ่มหมดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวบ่อยากกินหลายปานใด จุเบิดก็แล้ว เบิด แต่ ไปแล้วพี่น้องจ้า พาสาวน้อยคำแพงไปนอน ต้องคุมนอน ช่วงนี้เป็นบางช่วงบางช่วงก็ง่ายง่ายพี่น้องเอ้ยบางช่วงก็ ยากยากหยอ คัน บ่นอนเว้นน่ะยามมื้อคืนน่ะ หยอหยอเมื่อยอยากนอนแต่หังบ่นอน ไปแล้วพี่น้องจ๋า ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามรับชมสไตล์ขอให้มีความสุขหลายๆพี่น้องหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องจ๋า มีความสุขหลายๆจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายที่นี่มาบ๊ายบายเหรอเด้อบ๊ายบายแม่แม่
บ๊ายบาย
มานี่มาใกล้ๆแบบนี้บ๊ายบายบ๊ายบายจ้าด้วยจ้า
บาย บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะด้วย
จ้า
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 จุ๊บจุ๊บด้วย น่ะ love you
บ๊ายบาย
love you.